ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ชื่อปังปอนนะคะ ก็เป็นนิสิตโครงการครูคืนถิ่นนะคะ ก็หลังจากที่ได้ทำการสอบ IELTS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือคะแนนผ่านตามเกณฑ์แล้วค่ะ ส่วนตัวของปอนนะคะ ปอนเป็นเอกภาษาอังกฤษค่ะ จะใช้คะแนนอยู่ที่ 4.5 คะแนนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้คะแนนมาที่ 5.0 คะแนนค่ะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะในการสอบนะคะ ปอนน่ะสอบด้วยแบบของการสอบแบบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการสอบคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันสะดวกกว่าการสอบ paper มากๆเลยค่ะ ก็คืออย่าง part listening ใช่ไหมคะ listening ก็จะมีมันจะง่ายๆมากเลยค่ะ คือเขาจะมีช่องตารางมาเป็นช่องคำตอบมาให้เรา แล้วถ้าเราฟังเนี่ย เราสามารถพิมพ์ติ๊กเข้าไปตรงช่องคำตอบแล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ โดยสะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าง part reading ก็คือง่ายมากเลยค่ะ อย่างถ้ามีเติมคำก็เขาก็จะมีช่องมาให้คล้ายๆ listening เลยค่ะ แล้วก็สามารถไปเอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็เติมคำ แต่มันจะแตกต่างจาก paper ก็คือมันจะสะดวกกว่านะคะ ในความคิดของปอนะคะ ก็คือมันจะมีด้านซ้ายก็จะมีเป็น passage ที่ให้เราอ่านมาให้ค่ะ ส่วนด้านขวาก็จะมีเป็นช่องคำถามแล้วก็ให้เราอ่านแล้วก็หา keyword เพื่อที่จะไปตอบคำถามจาก reading ค่ะ ซึ่งมันเราไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะพลิกด้านเหมือน paper เลยค่ะ คือมันง่ายมากเลยค่ะ คือสามารถมองแล้วก็เจอคำตอบที่ง่ายมากค่ะทำให้ประหยัดเวลาในการทำข้อสอบไปได้เยอะเลยนะคะ ส่วนถ้าเป็น part writing นะคะ writing ก็คือเขาจะมีฝั่งด้านซ้ายขวาเหมือนกันค่ะ คือด้านซ้ายก็จะเป็นโจทย์นะคะ จะมีทั้ง task 1และ task 2เลยค่ะ ก็คือเราสามารถคลิกเลือกทำจะทำ task ไหนก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าส่วนตัวถ้าแนะนำนะคะ ก็ให้ทำ task 2ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ใช้เวลาในการตีโจทย์แล้วก็การเขียนค่ะ จะได้ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ก็คือมันจะมีฝั่งด้านซ้ายและขวาใช่ไหมคะ เราก็สามารถดูโจทย์ด้านซ้ายแล้วด้านขวาก็จะมีเป็นช่องว่างให้เราเลยนะคะ ก็คือเราก็สามารถพิมพ์เขียน writing เข้าไปได้เลยค่ะ ตรงช่องนั้นนะคะ แล้วดีแตกต่างจาก paper ก็คือคอมพิวเตอร์จะมีการนับจำนวน word ให้เราด้วยนะคะ คือเราพิมพ์ไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราพิมพ์ไปกี่คำแล้วอย่างเงี้ยง่ายมากเลยค่ะ ส่วน part ของ speaking นะคะ คือ speaking ก็เหมือนตามทั่วไปปกติเลยค่ะ ก็เราก็มีการเตรียมตัวก่อนนะคะ ที่จะไปพูดหรือไปสอบ speaking นะคะ